สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมาผ่า อะบิวนะคะ เก็บมาสดๆจากต้นนะคะ 10 วันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 นะคะ ที่ทำรีวิวไปรอบที่แล้วนะคะ ก็เก็บลงมาแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวมาลองผ่าดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ปึ๊บ นี่เลยนะคะอะบิวบ่มนะคะ ก็จะเริ่มมีแบบ เป็นใสๆตรงนี้นะคะ แต่ก็ถือว่ายังโอเคนะ เนื้อขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเพาะเมล็ด ของ ลูกของ BB1 นะคะ ตัวเพาะเมล็ดอะตรงเนี้ยมันจะใสหมดเลยนะ แล้วมันจะเป็นน้ำๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือดูสภาพภายนอกรู้เลยค่ะว่าเก็บมาได้หลายวันแล้วนะ แต่ข้างใน ยังโอเค <laughs> ข้างในยังแบบ ว้าวอยู่นะคะ อันนี้10 วันเลยนะ10 วันเลย หอม หอมมะพร้าว เอ้ยไม่ใช่สิกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ เดี๋ยวเก็บไว้ให้โฟกัสครึ่งลูกนะคะ ตอนแรกอะ ที่จะรู้ว่าวางไว้ได้หลายวันนะคะ ก็คือเก็บแล้วส่งไปแม่โจ้ ตอนนั้นพี่แหม่มไปออกงานนะคะ พี่แหม่มบอกว่าวางไว้อาทิตย์หนึ่งคือวางไว้เฉยๆไม่ได้แช่เย็นนะคะ อยู่ได้7 วันน่ะ คือแบบข้างในยังแน่นเหมือนเดิม อร่อย กินข้าวแล้วก็มานั่ง ชิมผลไม้เย็นๆนะคะ แช่เย็นๆตักกินฟินๆนะ สุดๆไปเลย หวานอร่อยมาก ตอนนี้ต้นหมดแล้วนะคะ เปิ้ลปิดการขายไปแล้วนะ ไม่มี ต้นทาบก็นู่นเลยค่ะ ประมาณกุมภา ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ กุมภาไปปลายกุมภา อร่อยมากเห็นไหมว้าวมากเลยค่ะ ถ้าเป็นอบิวเม็ดข้างในมันจะมีน้ำน้ำฉ่ำๆเยอะมากนะ ถ้าเราไว้หลายวันขนาดนี้ เนื้อมันก็จะเละแล้วก็มันก็จะมีกลิ่นที่แบบ ไม่พึงประสงค์อ่ะกลิ่นแบบเปลี่ยนเยอะมาก <laughs> วันนี้เคลียร์ออเดอร์แพ็คของให้ลูกค้านะคะ เคลียร์ เสร็จหมดละ เมื่อวานน็อกค่ะเป็นลม เหนื่อยร้อน อร่อยมาก หวานชื่นใจ <laughs> เก็บมาแล้วหลายวันยังแบบขนาดนี้นะ สุดๆเลย อร่อยอร่อย เก็บเพาะไปหมดแล้วนะคะ เม็ดอ่ะก็ยังแบบ มีให้ชิมบ้างนิดหน่อยนะสำหรับลูกค้าที่ยังอยากเดินทางมาชิมก็มาชิมได้นะคะ แต่ว่า เปิ้ลจะไม่ได้เข้าไปดูแลนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเลย แต่นัดได้นะคะ นัดจะมาชิมได้ เดี๋ยวเปิ้ลแจ้งเบอร์โทรพี่ลือไว้ให้นะคะ หวานอร่อย ดูดิ ถ้าเป็นอบิวเม็ดมันเป็นน้ำฉ่ำๆว้าวๆข้างในแบบน้ำเยอะเกินอะไรเงี้ย BB1ยังเนื้อแน่นอยู่นะ อันนี้แค่แวะมาบอกว่ามันดีจริงๆนะคะ เก็บไว้ได้หลายวัน เนื้อแน่นไม่มียางนะคะ เห็นปะ ไม่มีน้ำข้างในนะ ไม่ได้เละจนแบบเวอร์เละจนน่าเกลียดนะ <laughs> บางทีแบบกินอบิวเม็ดแล้วก็รู้สึกว่ามันเละจังอะไรอย่างเงี้ย มันกลายพันธุ์นะคะ เนื้อมันก็ไม่แน่นนะ พวกนั้นเราไว้ทำตอค่ะ โฟกัสกินอบิวไหมคะ
หนูอยากหิวข้าวครับ
โอเค เดี๋ยวแม่กินอบิวเสร็จก่อนนะ แม่ทำให้นะ ลูกชายบอกว่าหิวข้าว หมดแล้ว <laughs> นี่นะคะ อันนี้ต้องจองแล้วนะ ต้นพันธุ์ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วเกลี้ยงเลยนะคะ นี่เปิ้ลให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ คือข้างนอกมันเปลี่ยนแล้วเห็นปะคะ สีมันออกแบบช้ำๆแล้วนะ เนี่ย คือเราเก็บมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันที่ 30 คือ ปีที่แล้วมัน 31 วันเนาะวันนี้วันที่ 9 ก็ 10 วันพอดีนะ โอเค ก็ยังแบบว้าวอยู่ นะ โอเคนะคะ วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่แวะมาบอกว่าอบิวไต้หวัน BB1 นะคะ สามารถเก็บวางไว้ได้เฉยๆ คือไม่ต้องแช่เย็นนะอยู่ได้ 7 วันเนี่ยโอเคเลยนะคะ แต่ถ้าแช่เย็นเนี่ยเปิ้ลลองละ 10 วันผ่านนะคะ โอเคมาก สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ